สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนครับวันนี้เรามาเจอกันใน รายวิชาของสุขศึกษาครับ วันนี้เรื่องที่ เราจะเรียนกันวันนี้เป็นเรื่องของกิจกรรม ออกกำลังกายด้วยเกมครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาพร้อมกันเลยครับ การออกกำลังกายครับเป็นการปฏิบัติกิจกรรมที่ช่วยให้ร่างกายนะครับ มีความแข็งแรงนะครับ มีสมรรถภาพทางกายที่ดีรวมทั้งช่วยทำให้เกิดนะครับความสนุกสนาน ซึ่งกิจกรรมการออกกำลังกายมีมากมายหลายชนิด เช่นการเล่นเกมนะครับเล่นกีฬาเล่นการละเล่นพื้นเมืองนะครับซึ่งแต่ละคนควรเลือก กิจกรรมนะครับการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับตนเองนะครับเพื่อให้ได้เกิดประโยชน์นะครับสูงสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลักในการออกกำลังกายนะครับ หลักในการออกกำลังกายนะครับมีดังนี้ครับข้อที่หนึ่งก็คือก่อนออกกำลังกายนะครับ นักเรียนทุกคนก็คือควรต้องอบอุ่นร่างกายนะครับเพื่อให้ร่างกายมีความพร้อมที่จะออกกำลังกาย และป้องกันการบาดเจ็บและหลังออกกำลังกายต้องคลายกล้ามเนื้อ ด้วยการยืดเหยียดนะครับเพื่อให้ร่างกายค่อยๆปรับตัวและ กลับสู่สภาพปกตินะครับเหมือนที่ครูเคยบอกในทุกคาบนะครับ ต่อไปข้อที่สองก็คือขณะออกกำลังกาย ถ้าตัวเรามีอาการผิดปกติควรหยุดพักทันทีครับ สาม เลือกกิจกรรมที่ ฝึกการเคลื่อนไหวหลายแบบทำให้ร่างกายทุกส่วนได้เคลื่อนไหว รวมทั้งทำให้เกิดความสนุกสนานนะครับ ข้อที่สี่นะครับเลือกกิจกรรมที่เหมาะสมกับสภาพร่างกายตนเองนะครับยกตัวอย่างเช่น ในวัยเด็กควรเลือก เกมที่พัฒนาทักษะในการเคลื่อนไหว ซึ่งผู้ที่ป่วยเป็นโรคมีร่างกายอ่อนแอหรือมีโรคประจำตัวควรปรึกษาแพทย์เป็นต้นครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่ห้าครับ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยสัปดาห์ละสามครั้งนะครับครั้งละไม่น้อยกว่าสามสิบนาทีครับ ส่วนเกมเบตเตอร์เลตนะครับเป็นเกมที่มีกฎกติกาไม่ซับซ้อนใช้เวลาในการเล่นไม่มากนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือมุ่งพัฒนาทักษะ การเคลื่อนไหวขั้นพื้นฐานนะครับและปลูกฝังการมีน้ำใจนักกีฬาด้วยนะครับ รู้จักรู้แพ้รู้ชนะ ต้องรู้อภัยนะครับ การเล่นเกมเบตเตอร์เลต ทำให้เกิดความสนุกสนานร่างกายจะแข็งแรงด้วยนะครับและเกิดความกล้าแสดงออก นะครับ ก่อนเล่นเกมหรือการออกกำลังกายควรอบร่างกายเพื่อให้กล้ามเนื้อ นะครับมีความพร้อมในการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการอบอุ่นร่างกายกันครับ การอบอุ่นร่างกายนะครับตั้งแต่การก้มศีรษะนะครับการหมุนหัวไหล่นะครับ การหมุนเอวนะครับไปทางซ้ายทางขวาสลับกันนะครับการใช้มือจับหัวเข่านะครับนี่เราก็เคยปฏิบัติกันนะครับ ในทุกที่ผ่านมาการสะบัดข้อมือเบาๆนะครับการหมุนข้อเท้านะครับอันนี้คือเป็น ลักษณะของท่าออกอบอุ่นร่างกายนะครับก่อนที่จะ ออกกำลังกายนะครับ ต่อไปลูกดูนะครับเป็นใบงานนะครับข้อที่หนึ่ง นะครับจงบอกหลักการออกกำลังกายนะครับ ครูให้ตอบแค่สามข้อครับ ตอบสามข้อครับ ต่อไปลูกดูข้อที่สองครับจงบอกวิธีการอบอุ่นร่างกายครับ อ่าบอกมาครับ ต่อไปข้อที่สามเกมเบตเตอร์เลตนะครับคือ นะครับ ให้นักเรียนลูกตอบมานะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ